ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา วิทยาลัยเทคโนโลยีชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี ธุรกิจ ยำขนมจีน สไปซี่ไทยไรซ์นูโดลสลัด คณะผู้จัดทำ หนึ่ง นางสาวรัชนิดา อินเกิด สอง นางสาวสกินะ แสงวิมาน สาม นางสาววรกานดา เบ้าทอง แผนการจัดการ โครงสร้างขององค์กร ผู้จัดการ สกินะ แสงวิมาน รองผู้จัดการ รัชนิดา อินเกิด ฝ่ายบัญชีและการเงิน วรกานดา เบ้าทอง ฝ่ายการขาย การตลาด รัชนิดา อินเกิด ฝ่ายการผลิต การจัดซื้อ สกินะ แสงวิมาน ที่ปรึกษา อาจารย์สุพิพันธ์ บุบพันธ์ การแบ่งหน้าที่งาน ผู้จัดการ ทำหน้าที่เป็นผู้นำในการปฏิบัติงาน เป็นหัวหน้าควบคุมการปฏิบัติงานของสมาชิก รองผู้จัดการ ทำหน้าที่เป็นผู้เสนอความคิดเห็น และมีความรู้รอบคอบในการปฏิบัติงาน ฝ่ายบัญชีและการเงิน ทำหน้าที่จัดทำงบประมาณในแต่ละปี ประเมินสถานการณ์ทางการเงิน สรุปบัญชีในแต่ละปี ดูแลเรื่องรายรับ รายจ่ายต่างต่าง ฝ่ายการขาย การตลาด ทำหน้าที่วางแผนกลยุทธ์ด้านการตลาด รวมถึงแนวทางการปฏิบัติ เช่น การวิเคราะห์สถานการณ์ทางการตลาด ความเปลี่ยนแปลงของกระแสนิยมในปัจจุบัน ฝ่ายการผลิต การจัดซื้อ ทำหน้าที่ควบคุมคุณภาพวัตถุดิบและการทำยำขนมจีน ด้านการจัดการในการปฏิบัติการทำธุรกิจยำขนมจีน และคณะผู้จัดทำธุรกิจ ได้รับความรู้เกี่ยวกับการปฏิบัติธุรกิจ เทคนิคในการขายและการจัดงบประมาณ รายรับ รายจ่ายในการจัดซื้อสินค้า และได้นำความรู้ที่ได้รับจากแหล่งที่ได้ศึกษา ค้นคว้า และการนำเสนอธุรกิจต่ออาจารย์ คำติชมต่างต่างที่อาจารย์และลูกค้าได้ติชม นำมาปรับปรุงในข้อบกพร่องต่างต่างให้ดีขึ้น ด้านการจัดการ รายละเอียดงบประมาณ สำหรับระยะเวลาสี่เดือน ตั้งแต่วันที่หกมิถุนายน ถึงวันที่ยี่สิบสองกันยายน งบประมาณและทรัพยากร แหล่งที่มาของเงินทุน ระดมเงินทุนจากสมาชิกสามคน คนละสองร้อยสี่สิบบาทต่อครั้ง รายละเอียดงบประมาณ ประมาณการรายรับ เก้าพันหกร้อยบาทตลอดธุรกิจ ประมาณการรายจ่าย สี่พันสามร้อยสิบสามบาท ตลอดธุรกิจ งบประมาณการลงทุนสำหรับระยะเวลาสี่เดือน รวมค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานต่อครั้ง สามสิบสาม จำนวนเงิน เจ็ดร้อยสามสิบสามบาท ต่อเดือน ปริมาณ หนึ่งร้อยสามสิบสอง จำนวนเงิน สองพันแปดร้อยห้าสิบสองบาท ตลอดโครงงาน ปริมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด จำนวนเงิน สี่พันสามร้อยสิบสามบาท ด้านการขาย เทคนิคการขาย เทคนิคการขาย เป็นสิ่งที่ผู้ขายควรปฏิบัติอยู่เสมอ เพื่อให้เป็นการขายของตัวเองมีประสิทธิภาพ และเพิ่มยอดขาย โดยรวมนั้น หลักใหญ่ที่สุดคือ การทำให้ผู้ซื้อรู้สึกถึงความคุ้มค่าในการซื้อ จึงเป็นที่มาของโปรโมชั่น ลด แลก แจก แถม ต่าง ๆ อีกประการหนึ่ง คือ การสร้างความประทับใจให้กับลูกค้า ทั้งระหว่างการซื้อ การขาย จากการให้บริการและและนำสินค้ารวมไปถึงการซื้อขายด้วย การให้บริการหลังการขายในรูปแบบต่าง ๆ เทคนิคการขาย หนึ่ง บอกให้ลูกค้าเกิดความรู้สึกเสียดายในสินค้านั้น เช่น บอกกับลูกค้าว่า สินค้าตัวนี้เหลือตัวสุดท้ายแล้วนะ หมดแล้วหมดเลย หรือสินค้าตัวนี้ขายดีมาก สอง การให้คำชม คำชมและคำขอเป็นสิ่งที่ลูกค้าอยากได้ยินมากที่สุด เพราะการเลือกประเภทสินค้าอาหาร ผู้ซื้อก็ย่อมต้องการความคิดเห็น ถ้าบอกว่าไม่น่าทานก็จะไม่ซื้อ แต่ถ้าได้คำชมเข้าไปแรงบันดาลใจต่อสินค้านั้นก็จะเกิด และซื้อไปในที่สุด สาม ของแถมหรือส่วนลด ได้ผลดีเสมอ อะไรที่พอจะแถมให้ได้แลกกับการจ่ายเงินซื้อสินค้า แม่ค้าก็ควรจะขอแลก สี่ จะรับกี่ชิ้นดีคะ เป็นคำถามเชิงมัดมือชกเล็ก ๆ แต่ก็ช่วยให้ปิดการขายได้ เหมาะสำหรับการขายที่ลูกค้ามาดูสินค้าเป็นเวลานานแล้ว หากเราพูดแบบนี้ไป อาจทำให้ความเกรงใจและยอมซื้อสินค้าเราได้ เทคนิคการขายด้านการตลาด การโพสต์สินค้าลงบนโซเชียลมีเดีย เช่น เฟซบุ๊ก อินสตาแกรม หรือสื่ออื่นอื่น เพราะในปัจจุบันการขายสินค้าทางออนไลน์กำลังเป็นที่นิยมในตอนนี้ สามารถสั่งซื้อได้ง่าย มีโปรโมชั่นต่างต่างมากมาย ลงขายบนสื่อออนไลน์ โลโก้ร้าน มีช่องทางการติดต่อและราคาที่ชัดเจน เพื่อให้ง่ายต่อการสั่งซื้อ การโปรโมตลงบนอินสตาแกรม มีวันเวลาและที่ตั้ง การขายที่ชัดเจน การมีบริการส่ง สามารถสั่งซื้อได้ทั้งหน้าร้านและออนไลน์ มีบริการส่งเดลิเวอรี่ ขั้นตอนการเตรียมวัตถุดิบทำยำขนมจีน ขั้นตอนที่หนึ่งคือล้างผักให้สะอาด ขั้นตอนที่สองหั่นผักทุกอย่าง หนึ่ง ถั่วฝักยาว สอง ผักชีใบเลื่อย สาม ต้นหอม สี่ หอมแดง ห้า ทอดปลาทู หก แกะเนื้อปลาทู ขั้นตอนการทำน้ำยำขนมจีน หนึ่ง เด็ดก้านพริกออกแล้วนำไปแช่น้ำ จะทำให้ปั่นพริกได้ง่ายขึ้น สอง คั้นน้ำมะนาว สาม ใส่น้ำปลาร้าต้มสุกลงไปในภาชนะที่เตรียมไว้ สี่ ใส่น้ำเปล่า ห้า ใส่ผงนัว หก ใส่น้ำตาลปี๊บ ขั้นตอนในการทำน้ำยำขนมจีน เจ็ด ใส่น้ำมะนาวที่คั้นไว้ลงไป แปด ปั่นพริกแล้วนำไปใส่ในน้ำยำ เก้า ทำน้ำยำที่ทำเสร็จใส่กล่อง สิบ จัดขนมจีน ผัก เครื่องเคียง และน้ำยำ ใส่กล่องให้สวยงาม แผนการเงินประมาณการล่วงหน้า หนึ่ง ปี ปัจจุบันมีเงินลงทุน สองแสน บาท อนาคตจะลงทุนในโครงการหรือขยายกิจการ ต้องการใช้เงินทั้งสิ้นรวม สามหมื่น บาท ปริมาณการยอดขายเพิ่มขึ้นเดือนละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาดำเนินการ จำนวนเงิน จำนวนหน่วยเดือนมิถุนายน ขายได้ หนึ่งร้อยหกสิบ กล่อง จำนวนเงิน หกพันสี่ร้อย บาท เดือนกรกฎาคม ขายได้ สองร้อยแปด กล่อง จำนวนเงิน แปดพันสามร้อยยี่สิบ บาท เดือนสิงหาคม ขายได้ สองร้อยห้าสิบหก กล่อง จำนวนเงิน หนึ่งหมื่นสองร้อยสี่สิบ บาท เดือนกันยายน สามร้อยสี่ กล่อง จำนวนเงิน หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาท เดือนตุลาคม ขายได้ สามร้อยห้าสิบสอง กล่อง จำนวนเงิน หนึ่งหมื่นสี่พันแปดสิบ บาท เดือนพฤศจิกายน ขายได้ สี่ร้อย กล่อง จำนวนเงิน หนึ่งหมื่นหกพัน บาท เดือนธันวาคม ขายได้ สี่ร้อยสี่สิบแปด กล่อง จำนวนเงิน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบ บาท เดือนมกราคม ขายได้ สี่ร้อยเก้าสิบหก กล่อง จำนวนเงิน หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยสี่สิบ บาท ปริมาณการ กำไรขาดทุนจากการดำเนินธุรกิจเดือนมิถุนายน ยอดขาย หกพันสี่ร้อย บาท รวมค่าใช้จ่าย เจ็ดพันเก้าสิบหก บาท กำไรสุทธิ ติดลบ หกร้อยเก้าสิบหก บาท เดือนกรกฎาคม รายรับยอดขาย แปดพันสามร้อยยี่สิบ บาท รวมค่าใช้จ่ายขาดทุนสุทธิ แปดพันหนึ่งร้อยสี่ บาท กำไรสุทธิ สองร้อยสิบหก บาท เดือนสิงหาคม ยอดขายรายรับ หนึ่งหมื่นสองร้อยสี่สิบ บาท รวมค่าใช้จ่าย เก้าพันหนึ่งร้อยสิบสอง บาท กำไรสุทธิ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด บาท เดือนกันยายน ยอดขาย หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาท รวมค่าใช้จ่าย หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยยี่สิบ กำไรสุทธิ สองพันสี่สิบ บาท เดือนตุลาคม รายรับยอดขาย หนึ่งหมื่นสี่พันแปดสิบ บาท รวมค่าใช้จ่ายขาดทุนสุทธิ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด บาท กำไรสุทธิ สองพันเก้าร้อยห้าสิบสอง บาท เดือนพฤศจิกายน ยอดขายรายรับ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท รวมค่าใช้จ่าย หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสามสิบหก บาท กำไรสุทธิ สามพันแปดร้อยหกสิบสี่ บาท เดือนธันวาคม รายรับยอดขาย หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบ บาท รวมค่าใช้จ่ายขาดทุนสุทธิ หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บาท กำไรสุทธิ สี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก บาท เดือนมกราคม รายรับยอดขาย หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยสี่สิบ บาท รวมค่าใช้จ่ายขาดทุนสุทธิ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง บาท กำไรสุทธิ ห้าพันหกร้อยแปดสิบแปด บาท สรุปและรายงานผลการดำเนินธุรกิจ สรุปการจัดทำธุรกิจ จากการทำธุรกิจยำขนมจีนในครั้งนี้ เป็นการหาประสบการณ์ในการทำงานที่ดีสำหรับการเรียนรู้ ทำให้นักศึกษาได้มีการทำงานด้วยตนเอง ได้กำไรจริง ได้เจอประสบการณ์จริง เจอปัญหาและอุปสรรค สถานที่ขาย ลูกค้าที่มีความหลากหลายในการทาน ได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ซึ่งสามารถนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับจากการทำธุรกิจไปต่อยอดเป็นอาชีพได้ สอง ผลการจัดทำธุรกิจ สรุปผลการจัดทำธุรกิจ ข้อเสนอแนะ การขายนอกเวลา รสชาติของยำขนมจีนมีความกลมกล่อมและจัดจ้านจากน้ำยำ ข้อเสนอแนะต่อผู้ที่สนใจจะนำผลการศึกษาไปใช้ประโยชน์ เทคนิคการขายของ ประโยชน์ที่ได้รับจากการทำธุรกิจ ได้สร้างอาชีพและรายได้ระหว่างการศึกษา ได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ได้ประสบการณ์ในการทำธุรกิจ ได้เรียนรู้การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน ขอบคุณค่ะ